ถ้าห้าชั้นนะครับ ผู้ที่อยู่ใกล้ๆก็ ขยับมานิดนึง ภาษาบ้านๆก็บอกว่าน่าจะไปหน้าชั้นเหยียบหัวสามตัว บน จะวิ่งล่างแล้ววิ่งบนก็ดูเอง สง่างามครับ ลูกเจ้าแม่กวนอิม อ้าวตัวสองปล่อยมือสมัยก่อนคุณหลังเขาปล่อยมือแล้วยกขาด้วยนะ
เขาไม่บอกเหรอว่าสิงโตต่อตัวห้ามพูดอ่ะ
นั่นมันคนอื่นนี่มันผม
โยมขยับไปอีกทดสอบใกล้ๆดูโยมจะรู้ว่า ตรงนี้ทำบุญ ปลูกยางประเภทเป็นเครื่องทำความงามตา ก็จะเป็นอย่างนั้นต้องตาของพ่อพยาที่แตกต่าง สาธุชนคนที่รักของชาติเกิดเป็นเกิดก็เป็นเพื่อเป็น